สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็อยู่กับช่อง เสาะกาวครับผม เป็นช่องของช่างต้นอีกช่องหนึ่งครับฝากกดติดตามกันด้วยครับ วันนี้ก็วางเกียร์เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ ชุดซีก็ น่าจะเป็นชุดซีของ เอ่อวีโก้ เป็นพวงมาลัยเล็กครับนี่ เล็กตัวนี้น่าจะใช้ได้ดีครับเพราะว่ายังใหม่อยู่เลยไม่มีน้ำมันรั่วเลย นะวางเกียร์เมื่อเช้าครับผม ก่อนจะวางเกียร์ก็ล้างทำความสะอาดสักเล็กน้อย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์เก่าออกให้หมดครับใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ แล้วก็ทำแท่นตัวนี้ใส่น็อตตัวนี้ก่อนสองตัวก่อน แล้วค่อยมายก วางบนนี้ครับวางบนที่ทำแท่นไว้แล้ว พอได้ตำแหน่งก็แต้มไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัดตัวนี้ เอากระดาษกระดาษแข็งๆก่อนมาทำแบบตัวนี้ก่อน ทำมุมเนี่ย เอากระดาษทำแบบก่อนแล้วก็เอาไปวาดกับเหล็กแผ่นเหล็กแล้วก็ตัดมาแปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว เกียร์ก็เหมือนเดิมอะฝาเกียร์ก็ ไม่มีด้าม เดี๋ยวเราจะเอาหามาใส่ให้ครับ เดี๋ยวเอาด้ามมาใส่ให้ ฝาเกียร์เนาะ มันมีมานั่นแหละแต่ว่าเขา ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเอามาใส่ทีหลังครับ ตัวนี้ก็ขึ้น เชสซีเทียมขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้วครับนี่วางแผ่นเรียบร้อยแล้ว วางแผ่นพื้นเรียบร้อย ก็รอขึ้นหัวครับ รอเหล็กครับเหล็กยังไม่มาส่ง โอ้ โอ้เบรกยังดีอยู่ครับ ถ้าเบรกไม่ดีมันจะได้ยินเสียง ขี้ขี้เลยนะ เดี๋ยวรีบเบรกหน้า นะ ถ้าผ้าเบรกหมดก็จะเปลี่ยนผ้าเบรก อ๋อครับเนี่ยวางเกียร์ก็ ให้มันระนาบนะฮะ ระนาบไปอย่างนี้เลยให้มันได้ได้พื้นระนาบไปกับ พวกโครงพวกอะไรเชสซีไปเลยครับ ได้ตำแหน่งแล้วก็วางข้างล่างเนี่ย เหล็กรับแท่นเกียร์ครับ ตัวนี้อย่าเชื่อมตายนะต้องใส่น็อตนะไว้ไว้ถอด นี่ ใส่น็อตฝั่งละสองตัวเนี่ยครับ ฝั่งนู้นสองตัวฝั่งนี้สองตัว มันถอดออกได้เนาะเวลาสมมุติว่าเกียร์พังอ่ะ ถอดออกได้ ประมาณนี้เกียร์ ใจดำกี่ตันนะแพ็ค หกเหรอ หกตันใช่ไหม ใส่ดำหกตัน
ไม่รู้
หกหรือสี่ คือน้ำอะไร น้ำแฟบ โอ้ โห น้ำแฟบ ไอ้เค้กหาน้ำมันมาดีๆสิน้ำมันเยอะแยะ
มันแวบเข้าดีกว่าเลย
เหรอ เขาดีจริงไหม
ดูวะ
เออ เออเขาดีก็เขาดี ประมาณนั้นประมาณนั้นสำหรับการวางเกียร์ครับผมเหมือนกันเลย คันนี้กับคันไหนคันไหนไหนก็เหมือนกันเอาเรียบร้อยทางเย็น
ยังยังยังเช็คระบบอยู่
เช็คตัวไหน
นี่ไง
เอาเลย ก็ แน่นแน่นแล้วพอเช็คได้ปุ๊บ เชื่อมมาจากข้างในใช่ไหมเนี่ย
เชื่อมนี่แหละ นี่ไง
แต่ยังไม่ได้เชื่อม
เออจะเชื่อม
แต่เชื่อมเดี๋ยวนี้เออเอาลุย ได้ได้แล้วเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวช่างเอ็นจะไล่เชื่อมเลย ก็ถ้าเชื่อมเสร็จแล้วก็มาทำสีก็จะมีช่างมารอทำแท่นแบบนี้ฮะ ตัวนี้แท่นเครื่อง แล้วก็จะหาแท่นตัวนี้ แท่นไฟบินมาครับสองตัว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ